สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนะครับรถสไตล์คนละครอบครัวแบบพวกเรานะครับผมย้ำนะครับพวกเรานะครับคันนี้วิเศษตรงไหนวิเศษตรงที่ว่าเลขไมล์นะครับ 80,000 โล ประกันชั้น 1 เหลือถึงปลายปี 65 นะครับผมเดือนธันวาคมนะครับผมและสำคัญที่สุดนะครับประกันโตโยต้านะครับ5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับเหลืออยู่เท่าไหร่ 70,000 กิโลกับอีก 2-3 ปีใช่ไหมเอาไปเพราะฉะนั้นคันนี้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะประกันไม่หมดสักอย่างเลยรถที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับจะเป็นรถสุดยอด SUV แล้วกันสไตล์คนรักครอบครัวแบบพวกเรานะครับย้ำอีกทีนะครับผม เจ้า Toyota Innova Crysta 2.8G ปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 80,000 ราคานะครับสบายกระเป๋าสุดๆนะผมขายเพียงแค่ 719,000 บาทเท่านั้นนะครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะมากๆได้สภาพใหม่ๆขนาดนี้เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าความใหม่ความเดิมของเจ้ารถคันนี้เป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาเริ่มกันที่หน้าตัวรถนะครับผมนี่นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีคาดโครเมียมแบบ2ชั้นนะครับผมพร้อมโลโก้โตโยต้าถัดมาเลยนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับมีไฟหรี่มาให้พร้อมกับด้านล่างมีไฟตัดหมอกแล้วก็ครอบโครเมียมมาให้สวยงามสุดๆนะครับผมถัดมาเลยมาดูกันที่ล้อนะครับผมล้อคันนี้นะครับจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ 16 นะครับซีรีส์ยางจะเป็น 20565R16 นะครับผมสภาพดอกยางผมบอกเลยนะว่าใหม่สุดๆยางนะครับกลางปี 2021 นะเอาไปแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับใช้ต่อยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยถัดมาเลยมาดูนะครับนี่นะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับผมนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็มองเห็นข้างหลังชัดเจนแน่นอนนะแล้วก็ถัดมานะครับมาดูรูปทรงของเขานะครับผมต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ Fortuner พอรู้สึกว่า Fortuner เนี่ยเป็นรถที่มีความสูงได้แบบ เขาเรียกว่าสูงกว่านี้พอสมควรเลยต้องมีบันไดข้าง Innova จึงตอบโจทย์ตรงที่ว่าสามารถก้าวขึ้นรถไปได้เลย ไม่ต้องปีนบันไดข้าง หรือไม่ต้องแบบเด็กน้อยหรือคนสูงอายุนะครับขึ้นรถยากลำบากเนี่ย Innova ก็คือกำจัดจุดอ่อนเรื่องนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับด้ามจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถรวมถึงกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับสวยงามนะครับผมกดนี่ได้ด้วยนะครับ หารถไม่เจอก็กดนะครับผมบางทีฟังก์ชันนี้มีประโยชน์นะครับในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับผมถัดมาเลยนะครับดูนะครับนี่นะครับสภาพสีโดยรวมคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะต้องบอกว่าการดูแลรถสีบรอนซ์เนี่ยดูแลง่ายมากๆไม่ต้องล้างบ่อยด้วยนะครับผมเนียนๆกับฝุ่นไปนะครับมาดูทางด้านท้ายรถกันเลยดีกว่าครับ ท้ายตัวรถก็ต้องบอกว่านะครับดูนะครับเรียบหรูนะครับดูไม่เบื่อเลยนะครับฟังก์ชันก็เต็มๆนะครับเริ่มที่ด้านบนนะครับไฟเบรกดวงที่3นี่ครับบริเวณสเกิร์ตนะครับปัดน้ำฝนหลังนะครับนี่นะครับมีการติดตั้งกล้องมองหลังมาให้นะเพราะว่ารุ่น G เนี่ยเขาจะไม่ให้กล้องมองหลังมาจากโรงงาน มีการติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มมาให้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเวลาถอยหลังนะครับผมด้านใต้นะครับผมก็จะมีล้ออะไหล่มาให้ครบๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ฝาท้าย Innova เนี่ยต้องบอกว่านะครับ การเปิดเนี่ยไม่ยากนะครับยกขึ้นมาเห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาเองเพราะว่ามีโช้คคอย support อยู่นั่นเองนะครับผมสภาพพรมภายในนะครับใหม่สุดๆนะมันเป็นตัวบ่งบอกได้ดีว่ารถคันนี้ดูแลรักษามาเป็นอย่างไรนะครับให้ดูที่พรมนะองค์ประกอบเลขไมล์ต่างๆเนี่ยก็ต้องดูสภาพรถควบคู่กันไปด้วยนะครับซึ่งคันนี้มันใหม่สมกับเลขไมล์มากๆนะครับการพับเบาะแถว3เป็นการพับขึ้นไปด้านข้างเหมือนกับ Toyota Fortuner เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้ที่เก็บของเพิ่มใช่ไหมครับ ยกออกก็ได้นะแต่เป็นผมผมไม่ต้องยกออกเพราะมันไม่ได้สูญเสียอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมนี่เลยบอกเลยนะครับแอร์มีทั้งหมด3แถวเป็นแอร์ราวตรงกลางนะครับแถว2แล้วก็แถว3นะครับผม ฟังก์ชันเขาเต็มมากๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถดีกว่าว่าเจ้าคริสต้าเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับมาดูภายในตัวรถกันนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าคันนี้นี่ใหม่สุดๆนะครับเริ่มจากคอนโซลเลยนะครับผมถัดลงมามีเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างนะครับแบบ Fortuner เลยรวมถึงข้างบนก็เป็น cool box นะเอาน้ำไปแช่ไว้ได้นะครับให้น้ำกลายเป็นน้ำเย็นนะครับผมแล้วก็นี่นะครับเอกสารประกันที่ผมบอกนะครับว่าประกันคันนี้นะครับประกันชั้น1เหลือถึงธันวาคมปี65นะครับเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับผมสภาพสวยงามสุดๆไม่มีคราบไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีตำหนิหรือรอยฉีกขาดใดๆนะสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับผมถัดมามาดูกันที่พวงมาลัยด้านหน้าผมนะครับพวงมาลัยนะปรับได้หลายทิศทางมากนะครับเนี่ยนะครับขึ้นลงได้หมดเลยนะครับผมโอเคพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะทางด้านซ้ายจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายทางด้านขวาจะเป็นตัวดูภายในหน้าปัดอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับผมระยะทางที่ขับได้ดูการตั้งค่าต่างๆได้นะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับหน้าจอ Toyota เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผมนี่นะครับ ให้มาจากโรงงานเลยระบบเสียง Dolby นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ฟังเพลงได้ยุคนี้เนาะมีฟังก์ชันบลูทูธไว้ก็อุ่นใจนะครับ ถัดมาแอร์นะครับแอร์คันนี้จะเป็นแอร์แบบออโต้แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์หลังนั่นเองนะครับผม ถัดลงมาคันนี้มี Eco Mode และก็ Power Mode Eco Mode ไว้ใช้เวลาขับในเมืองไม่ต้องการแบบใช้อัตราเร่งแซงอะไรมากมายเนี่ย ก็กดเป็น Eco Mode เนาะก็อาจจะได้เรื่องความ smooth comfort ออกตัวดีอะไรอย่างนี้นะครับผมเหมาะกับเวลาผู้สูงอายุนั่งในรถนะ ก็ เขาเรียกมันไม่ปรืดปราดนะครับผมก็นุ่มนวลนั่งไม่ปวดหัวดีนะครับ ถัดลงมานะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ shift เล่นเป็น manual ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีช่องวางแก้วนะครับผมดูนี่นะครับสภาพนะครับที่วางแขนสวยงามสมบูรณ์สุดๆ เปิดออกมาเป็นที่วางของก็สไตล์โตโยต้านะคล้ายๆกันหมดนะครับผมคันนี้นะครับมี park sensor หลังให้มาด้วย แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเป็นปรับ และก็พับไฟฟ้านะครับ กระจกทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้าหมดเลยแต่ออโต้นะครับฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับ ระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag นะครับ SRX Airbag นะครับ Airbag แบบจุดระเบิด 2 ลูกนะครับให้มานะครับพวงมาลัยคอนโซลหน้าเสา A ทั้งคู่นะมีมาให้ครบๆความปลอดภัยเนี่ยสบายใจหายห่วงแน่นอน แล้วก็แผงข้างประตูนะครับผมชอบมากๆ เพราะว่ามันได้ feel แบบ มันเป็นกำมะหยี่เหรอ แต่มันให้ feel เหมือน Alcantara มากๆนะ มันดูสวยงามสุดๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองไปนั่งแถว 2 ให้ดูนะครับ ว่าเจ้าแถว 2 นั่งสบายสมกับเป็นอินโนวาขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาครับ ไปลองนั่งแถวหลังกันดูนะครับผม ขึ้นมานั่งแล้ว โอ้ feeling ดีมากๆนะครับ รวมถึงมันกว้างขวางมากนะ headroom ผมเหลือประมาณ 4 นิ้วนะครับผม legroom เหลือๆอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเห็นไหมมุมบนนี้มี ambient light นะ เปลี่ยนสีไม่ได้แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็มีไว้ให้ได้ feel นะครับผมแล้วก็นี่นะครับสภาพเบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยมาให้ด้วย สภาพเบาะสมบูรณ์สุดๆ รวมถึงนี่นะครับด้านหลังเบาะเขาจะมีอันนี้มาให้นะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าอันนี้รองรับได้ถึง 10 กิโลกรัมเลยนะ แต่ผมยังไม่เคยลองถึงขั้นนั้นนะ แต่ว่าพวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรเงี้ยแท็บเล็ต iPad อะไรเงี้ยน้ำหนักไม่เยอะนะ จะใช้ทานอาหารก็ได้นะ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ต่อนะครับ ด้านหลังด้านล่างก็จะมีช่องเสียบปลั๊กนะ เป็น power outlet มาให้นะครับผม ก็ไว้ชาร์จไฟอะไรได้นะ แต่จริงๆ ถ้าให้เป็น USB มาเลยก็ดีนะ เหมาะกับยุคนี้ดีนะครับผม สภาพสวยงามสุดๆนะ feeling ดีเนี่ยนอนสบายเลยนะครับ มีแอร์หลังให้มาด้วยนะคันนี้นะ ฟังก์ชันเขาเต็มสุดๆ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า รถไมล์80,000 สภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไร โครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับผม ตามผมมาเลยครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,800 ซีซี 174 แรงม้า พูดง่ายๆนะครับ เครื่อง Fortuner นะครับผม มาดูสภาพกันเลยดีกว่า เครื่องยนต์สวยๆนะดู Mark 4 QC จากโรงงานอยู่ครบๆตามห้องเครื่องไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆนะคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆและที่เจ๋งกว่านั้นนะครับผมดูนี่เลยน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆนะครับผมไล่ไปนะครับดูกลมๆสติกเกอร์กันกระแทกครบๆ label นี่ก็อยู่ครบดู รูกลมๆนะสวยๆหมดเลยนะครับผมไล่ลงไปจนถึงฝั่งโน้นนะครับผมโอเคแผงข้างไม่เคยถูกแกะไฟหน้าไม่เคยถูกแกะไล่มาเลยนะครับถึงข้างหน้าเลยนะครับรูกลมๆน็อตบริเวณที่เชื่อมต่อของอุปกรณ์ไม่เคยถูกแกะมาครบๆนะครับไล่มานะครับ serial คมๆชัดๆนะครับผมนี่นะครับเดิมๆ Mark R ก็อยู่ครบนะครับผมแล้วก็นี่ย้อนมาดูฝั่งนี้นะครับผม เพลทไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆนะครับนี่นะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆนะคันนี้ผมบอกเลยครับว่าสวยใสกริ้งเลยนะครับผมมาดูประตูบานหน้าฝั่งคนขับนะครับเข้ามาเลยครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับคันนี้โครงสร้างสวยงามสุดๆนะดูน็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับมาดูน็อตประตูหลังบ้างเคยหรือเปล่า ไม่เคยถูกแกะทั้งบนและก็ล่าง สลักโตโยต้าสวยๆคมๆนะครับมาดูประตูหลังก่อนอื่นเคาะก่อน เห็นไหมป้องๆเลยบางๆเดิมๆนะครับผม ดูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆโครงสร้างเดิมสุดๆมาดูกันที่โครงสร้างในส่วนของท้ายรถนะครับผม โอเคมาดูน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆนะครับคันนี้นะครับผม ฝั่งขวาเป็นไงก็ไม่เคยถูกแกะนะครับผมมาดูนี่นะครับตรงบริเวณนี่เลยฝาท้ายนี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวครบๆนะนี่มีคนจิกไว้ผมจิกตรงกลางดีกว่า2รูเหมือนเดิม เดิมๆนะคันนี้แล้วก็ตรงนี้ พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ต้องดู โอเคเป็นไงสวยไหมครับเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมคันนี้สวยสุดๆซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่แน่ใจรบกวนนะครับแชร์คลิปไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับให้เขาช่วย confirm ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับตามมาดูกันต่อเลยนะครับผม โอ้โห สวยๆครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมสุดๆนะครับผม ต่อเลยนะครับ ประตูบานสุดท้ายแล้วนะ เข้ามาเลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับไปดูน็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะย้อนมาดูน็อตประตูหลังไม่เคยถูกแกะทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับผม ไม่เคยถูกแกะเลยโตโยต้าคมๆชัดๆ label มอกอยู่ครบ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายไปทดลองขับขี่รถคันนี้กันว่า feeling การขับขี่และการใช้งานสมบูรณ์ดีหรือไม่นะครับผมตามผมเลยครับ มาครับทดลองขับกันเลยนะครับผม เราจะทดลองขับกันในที่จอดรถนะ feeling การขับมันง่ายสบายนะครับผมมันทัศนวิสัยมองเห็นข้างหน้าชัดเจนดีนะครับผมพวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับผม สไตล์คนรักครอบครัวเนาะการขับมันก็จะนุ่มๆเรียบง่ายสบายอย่างนี้นะครับ นี่ครับพื้นก็ ขรุขระเล็กน้อยนะแต่ว่าช่วงล่างไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผมคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆนะ ขับง่ายคุณผู้หญิงขับได้นะครับเวลารับส่งลูกอะไรเงี้ยครับสบายมากๆนะครับคันนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังด้านล่างนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกเลยใหม่สุดๆเดิมจัดๆย้ำอีกครั้งนะครับผมประกันชั้น 1 เหลือถึงธันวาปี 65 ประกันศูนย์โตโยต้านะครับ5 ปีหรือ 150,000 กิโลก็ยังเหลือนะครับแต่ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์เรารับประกันให้ 2 ปีหรือ 70,000 กิโลเช่นกันพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ24 ชั่วโมงแต่ก็เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เรารู้โตโยต้าอึดแกร่งทน รถ Fortuner นะครับเครื่องดีเซลปี 2005 ยังวิ่งกันแกร่งอยู่บนถนนนะเพราะฉะนั้นไม่ได้ยกกันแน่ๆนะครับผมโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าวิสารออโต้คาร์มีแน่นอนขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.49% ตลอดสัญญาใครมีรถอะไรนะถามกันเข้ามาว่าเอารถมา turn ได้หรือไม่นะครับวิสารออโต้คาร์ยินดีนะครับรับรถที่ turn นะครับผมไม่ว่าจะผ่อนหมดหรือผ่อนไม่หมดก็ตามนะพร้อมนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านกันเลยทีเดียวก่อนจากกันไปนะครับรบกวนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.